สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะจับตา 23 มิถุนายนนี้เอาแล้ว 23 มิถุนายนนี้แซนวิศาพัชบอกจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า ที่สน.ปทุมวัน นายวิสาพัชมโนเมรัตน์หรือแซนพร้อมกับนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความส่วนตัวเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาภายหลังจากหนิงปณิตาธรรมวัฒนะไปแจ้งความแซนในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาภายหลังจากมีหมายเรียกส่งมาให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาแต่นายวิสาพัชไม่ได้มาเพราะยืนยันไม่ได้รับหมายเรียกดังกล่าว นายวิสาพัชกล่าวว่าวันนี้รีบมารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อที่จะดูว่าเขาแจ้งข้อหาอะไรถ้าไม่เป็นความจริงจะดำเนินการแจ้งความกลับโดยตนไม่ทราบเลยว่าในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาที่สน.ท่าข้ามตนไปพูดพาดพิงถึงอีกฝ่ายหรือไม่แต่เท่าที่ดูกี่รอบก็ไม่มีเลยถ้าหากว่าสิ่งที่อีกฝ่ายแจ้งมาไม่เป็นความจริงตนก็จะปฏิเสธแต่อย่างไรก็ตามขอเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อดูรายละเอียดก่อนแต่ยืนยันว่าไม่กังวลในคดีนี้เลย นายวิสาพัชกล่าวต่อว่าส่วนในวันที่ 23 มิถุนายนนี้บอกว่าจะมีมหกรรมแจ้งความกลับยืนยันว่ามีแน่นอนใครพูดอะไรทำอะไรไว้ตนพร้อมสู้ซึ่งเบื้องต้นดูไว้หลายคนกำลังปรึกษาพิจารณาร่วมกับทนายความโดยบางส่วนจะร่างฟ้องตรงต่อศาลและบางส่วนก็จะแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนยืนยันว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยยอมความเพราะมองว่าเลยเวลาสำหรับการไกล่เกลี่ยมาแล้ว คนเราถ้าคิดได้ก็ต้องเข้ามาคุยกันตั้งแต่แรกตอนนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการนายวิสาพัชกล่าวนายวิสาพัชกล่าวอีกว่า กรณีที่นายอัจฉริยะไปยื่นฟ้องตรงต่อศาลเอาผิดคนบนเรือมาตรา สองแปดแปด และ สองเก้าศูนย์ ว่าตนไม่หนักใจในเรื่องนี้แต่มองว่าทำไมถึงไม่สามัคคีกันเรื่องจะได้จบไวขึ้นมีอะไรก็ควรช่วยเหลือกันเพราะบอกว่าจะทำเพื่อแตงโมแต่เท่าที่ดูตอนนี้มันแปลกๆเหมือนทุกคนกำลังทำเพื่อส่วนตัวมากกว่า ส่วนตัวไม่กังวลเลยเพราะคนไม่ได้ทำผิดจะให้ผิดคงไม่ได้ ด้านนายพรศักดิ์กล่าวว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนเลยแซนยังไม่ได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนแต่เมื่อวานมีข่าวออกมาว่าคุณแซนไม่ได้มาพบพนักงานสอบสวนจึงแปลกใจจึงตรวจสอบเมื่อวานช่วงเย็นและให้คุณแซนมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ทั้งนี้ในคดีที่แซนแจ้งความเอาผิดนายเจรินหรือจินธรรมวัฒนะ หากเรื่องไปถึงชั้นศาลตามสิทธิ์ของผู้เสียหายก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ซึ่งตัวเลขก็คงเป็นไปตามที่แซนเคยให้สัมภาษณ์ไว้คือ เจ็ดถึงแปด หลัก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ